เอาละครับ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบี้ Channel วันนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับเกม iDentity V เมื่อวานเราทำการรีวิว skin ใหม่ล่าสุดของน้องบอดไปแล้ววันนี้ถึงคิวของพี่เมงหรือว่าหลวงพี่ของเรากันบ้างครับ skin นี้มีชื่อว่าดาวจองจำเป็น skin ม่วงของปรมาจารย์การหลบหนีใครที่อยากได้จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้สุ่มเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเองฮะสำหรับ skin นี้ครับส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยสมมงของ skin ม่วงสักเท่าไหร่ skin มันดูธรรมดาไปนิดหนึ่งฮะถ้าเกิดจะมีจุดเด่นเนี่ยก็อาจจะมีเจ้าวานตัวน้อยเนี่ยบินอยู่รอบๆตัวของปรมาจารย์การหลบหนีรวมถึงรอยบากบริเวณศีรษะของหลวงพี่นั่นเองฮะมันจะเป็นเหมือนดวงดาวกาแล็กซี่อะไรประมาณนั้นนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเล่นให้ดูสัก2-3เกมแล้วกันครับรูปเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หัวเจ้าจงหมิ่งเหลือเกิน
เฮ้ยแต่รอบนี้เขาเป็นหมิ่ง
เกิดโรงงานครับ
เขาเป็นหมิ่งเรืองแสงนะพี่
แม่งเรื่องแสง
เราบูลลี่กันสะบัดเลยนะพวกเราอะ
นิสัยไม่ดีนะไหนวะ
ใช่ ห้องวีอยู่โรงงานครับ
นกเกอร์ นกเกอร์นกเกอร์นกเกอร์
อะไรนะ
สนุกเกอร์สนุกเกอร์
นุกอ๋อสนุกเกอร์โอเคโอเคค่ะ สวัสดี พุดดิ้งเหรอคุณพุดดิ้ง
ก็อาจจะยังนะ เฮ้ย เกิน ไป
กลางพี่เล่นอยู่ตรงไหน
แถวบังเกอร์
มันฉี่เลยว่ะ ซ้ายฉี่
ชิบหายกูไม่มีไฟวิวบัตรไหลละ ต้องยอมโดนทีหนึ่ง
มีคลาสสิกอยู่นี่
โดนทีหนึ่ง
พี่เบิร์ดใช้เกตไปแล้วเนาะ
ใช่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  โอ้ย what the fuck โบ โอ้ยโหโบโอ้ยหน้าเก้าอี้เลย
โอ้ยพี่เบิร์ดจริงแล้วครับฟู
โอ้สามเครื่อง
ใช่ครับฟู อ้าว
ย้ายได้
ไม่มีคนมาช่วยพี่เบิร์ดเลยเหรอ
พี่ย้าย ไปอยู่แถวบังเกอร์
ไม่คืออิงอะไม่ได้อยากมาช่วย
ขอหนึ่งคน ช่วยกูหน่อยเถอะได้โปรด
นี่คือเหตุผล
ไปช่วยเธอ
คืออิงแบบพี่ก็รู้ว่าอิงช่วยแบบ
ระวัง โดนดูดนะระวังโดนดูดนะ
ได้
คือคุณเองอยู่ใกล้ที่สุดเลย
อ้อมเข้ามาอ้อมเข้ามาอ้อมเข้ามาเลยเข้ามาเลยเองเดี๋ยวไม่ทัน
โคตรพูดจากใจอ่ะพี่
ได้
ห่างอยู่ห่างอยู่
หนุ่มก็อยากไปช่วย
กูเพิ่งบอกว่าระวังดูด
เออ
พี่เบิร์ดหนูขอโทษ
ไงก็รอเลย
รอปิมเลยรอปิมเลยรอปิมเลย
โอ้โหใครก็ได้มาเปลี่ยนกับผมทีผมกลัวแล้ว
เออก็รอไปปั่นอยู่
ออกไปไม่ได้มันไกล
พี่หนูขอ
เออ
พี่
มันจะวางอีกแล้วอิง
คุณนิ้งบ่นดิคุณนิ้งบ่นดิ
รอให้มันวางถอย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 รอก่อนรอก่อนรอ
คุณมีสามจ้าคุณจะใช้สามไม่ได้
เออ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เออเออ
มันไกลไปคุณมันไกลไป
เข้ามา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 
เอ้ย
เฮ้ยอย่า
อืม
อิง อิง
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย
นิ้งนิ้ง
โอ้โห
สับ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 
เฮ้ย
มารอซาบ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 อิงมารอซาบกลับมากลับมาอีกกลับมา
จับเลยจับเลย
รออยู่พี่
เครื่องใกล้แล้วใกล้แล้ว
โลภโลภมีคนโลภ
รอไว้รอไว้รอไว้ เข้ามาเข้ามาสามหนึ่งต่อสามไว้เรื่อยๆเข้ามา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 รอซาบ
สับ
เข้ามาเข้ามา
เอ้ยสวย
บล็อก
ตีหนู
ไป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 
เออ
หนูไม่อยากมาช่วยเลย
ก็ทำได้
เออ ก็ไม่ได้ยาก
อ๋อ
อย่าทำดีกว่าไงประเด็นอะ
ไปเอาประตูนู้นเลยจ้า
เขาเพิ่งใช้บิงไป
อืม
ครับ
<laughs> อย่างน้อยก็ชุดท่าเครื่องได้อยู่ โอ้โห
คุณมิวไปไหนอะ
เหม่งซ่ากูไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณมิวอยู่ไหนอะ
กิน
หา
ต้องถามว่า
จรวดจรวด
หา
คุณใช้
จรวด
เรื่อง
ยาสีฟันคุณใช้ยาสีฟันสูตรอะไรครับ
ใช่สุดเกินหรือเปล่าครับไอ้บ้ากูแบบ
ห้องไอ้โจ๊กเกอร์ห้องวีอยู่ สุสานครับ
สุสาน
งงมากแบบอะไรวะโอ้ยตรงนี้เครื่องล็อก
เอ้ยแล้วทำไมเจอข้าพเจ้าเรา
ต้องวิ่งเข้ากลาง
ผมได้ยินว่าคุณพูดว่าข้าพเจ้า
สรุปก็คือฟันผุทั้งหมด
ใช่ข้าพเจ้าที่แปลว่าผมเอง
8ซี่รวมแล้วประมาณ20กว่าจุดแบบ what อะไรวะ
พี่เบิร์ดหนูเอาเพื่อนมาให้ค่ะ
ได้ เลย ได้เลย
หาพี่เบิร์ดไปหาพี่เบิร์ดไปหาพี่เบิร์ด หาพี่เบิร์ดแปลว่าอะไรวะ
ไป
พี่หนูว่ามันมีอะไรแปลกๆนะพี่ครับ
ไม่เจอ
พี่ครับ อยู่กับน้องครับพี่ครับ
โอเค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 
เก็บของอยู่ครับ กำลังไปหน้าประตูโรงเรียนเก่าครับ
ตอนหมอต้นหนูก็โดนหมออนามัยบอกกับขูด24 28ซี่ ไปหาหมอคลินิกบอกแล้วสี่ของพี่อะหมอคลินิกเว้ยคือพี่อะจัดฟันที่นั่นแล้วก็ขูดหินปูนที่นั่นตลอดเว้ย แบบกูถามจริงแต่นี่เป็นหมอใหม่ที่แบบไม่เคยเจออะ งงมากแล้วคิดตังค์แม่งก็คิดเต็ม
แสดงว่าแปรงฟันเยอะเกินไปพี่
หรอ
อุ๊ย
อ่า
ก็ไม่คิดว่า
แปรงฟันเยอะจน
ไม่เกี่ยวหรอกหนู
จะมีนะ
ฟันผุ
พูดเล่น
แกเกินไปเป้า
อุ้ยหวัดดีคุณขนมหวาน
มันเยอะมากเลยนะ
ไม่ทันละ
ครับสวัสดีนะคะ
โดนละครับ
20 กว่าจุดอะบ้าหรือเปล่า
ขอโทษครับ
มันเป็นแบบเล็กๆหรือเปล่าคะพี่
เออพี่ก็เลยคิดว่ามันร่วมเป็นเล็กๆวะพี่ก็ถามหมอมันเยอะขนาดนั้นเลยหมอ
มันแบบ ใช่เพราะว่า เออ
อุ๊ย
ของหนูประมาณ6
ยังล็อกไม่ติดเลย
ถึง 7อะพี่แต่ว่ามันเป็นอันเล็กๆอะ
เป็นจุดน้อยๆแบบว่าเพิ่งเริ่มพูอย่างเงี้ยเหรอ
แบบเล็กๆน้อยๆอะ
อ่าเครื่อง
ใช่ค่ะใช่แบบมัน
หน้า
โอเค
ไม่ได้แบบรุนแรงมาก
ประตู
เยอะ
แย่ละ
เครื่องหน้าประตู
นึกว่าจะไปอุ้ม
ผม
เท่าไหร่
โทษทีครับโทษที
ครบเท่าไหร่ครบเท่าไหร่50 ไม่ทันอยู่ดี
เครื่องผมเครื่องข้างหน้า90แล้วเนี่ย เออ
แต่ว่า เอา4 ทุ่มแล้วเหรอชิคไม่เห็น
เล่นเกมเพลินๆไงคนนิ้งเราต้องนอนดึกบ้างเอ้ยวันนั้นคุณยังนอนดึกเลย เที่ยงคืนเหรอ
ไม่ปัดเลยครับ
พี่เบิร์ดให้คนนิ้งไหมครับผมไม่ทันละ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไปไหนวะ
วันที่
ผมเข้าเดี๋ยวผมเข้า
คุณไปงานเกมอ่ะ
<laughs>
ดูดิ
จ๋า
รู้แล้ววิ่งอยู่
ทันอยู่ครับทันอยู่ทันเฟสอยู่ทันเฟส
ใช่ใช่ทันเฟสพี่บล็อกหลังทีหนึ่ง ไปแยกนะ
แล้วครับ
ไม่มีอะไรช่วยแล้วนี่หมด อิงพี่ขอเป่า
พี่เบิร์ดซ้ำเครื่องตรงที่คุณนิ้งนั่งได้นะครับ
ได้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 เดี๋ยวพี่ไอ้นี่แป๊บนึง
อ่ะ 90
เออแป๊บหนึ่งนะคะ อืม
อ๋อมันจะโซน พี่บล็อกให้ได้อีกทีหนึ่งหนึ่ง นิ้งวิ่งสุสานได้ไหม พี่บล็อกหลังให้อยู่พี่บล็อกหลังให้อยู่พี่บล็อกหลังให้อยู่
พยายาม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 
พี่บล็อกหลังให้อยู่
พยายาม
นิ้งกรอบไม้หน่อยโอเค
เออหลุมอยู่กลางครับ เออคุณ มีคนไปเก็บเครื่องคุณนิ้งยัง
ยัง
ยังแหละ
ตัวโซนอยู่นิ้งระวัง
โอเคเดี๋ยวน้องไปเก็บ
สวยนิ้ง
เบิร์ด เป่าน้องเป่า
ไม่เป่าไม่เป่าเดี๋ยวพี่เอานี่เอาเครื่องก่อน
เอ้า โอเคโอเค
ขาดเครื่องหนึ่ง
เครื่องคุณนิ้ง
นั่นแหละ
อุ้ย
พี่ซ้ำแล้วเครื่อง90 อะ
คุณนิ้งปึ๊บปึ๊บ
พี่ขอเป่าพี่ขอเป่า
โอเคเครื่องเดียวเครื่องเดียว ได้อยู่ได้อยู่คุณนิ้งได้อยู่
เครื่องเท่าไหร่ครับ
70ครับ
โอเคโอเค
ผมกับคุณนิ้งอยู่เครื่องเดียวกันคุณนิ้งไปประตูเลยก็ได้เฮ้ยไม่คุณนิ้งอยู่ตรงนี้ผมขุดยาก
หนูยังประตู
คุณอย่าเพิ่งไปมาช่วยปั่นแป๊บนึง โอ้ยผมต้องปั่นแตกผมต้องปั่นแตกผมต้องปั่นแตกไม่งั้นเครื่องมันไอ้นี่
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่
99 99พี่99
ขอโทษ
99 99
นิ้งเตรียมตัว
ครับผม
ฮึดฮัดโช
จะเออจะอะ
จุด
ผมเปิดประตูบานแยก
ประตูโรงเรียนกำลังเปิด
อุ้ย
เดี๋ยวผม
คุณ
จีกผมจีก
คุณคนเนี้ย
ผมจีกเดี๋ยวผมจีกไง
ไม่ได้เล่นครับมาจอยคนอื่นเหมือน
นิ้งมาได้ไหมเดี๋ยวพี่บล็อกหลังให้
ไม่
ไปไม่ได้
เพื่อ
ได้เปิดให้เล่นครับ
พี่ไปไม่ได้
มีท่อปะไม่แน่ใจ
ขอโทษนะ
ไม่รู้ท่ออยู่ไหนพี่
ต้องลองเดินดูเฮ้ย
เออ
นิ้งตายแล้วดีกว่า
ท่อคุณนิ้งเห็นท่อคุณนิ้งเห็นท่อ
ท่ออยู่ไหน
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปแล้วไป
ฮะ กลางกลางกลาง
เฮ้ยหลุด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 
แล้วไปแล้วไปแล้ว
กลาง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 อุ้ย
ท่ออยู่กลางเดี๋ยวพี่ล่อให้แป๊บนึงไม่งั้นอีกาขึ้น
อ้าว
โอ้ย
มาเฮ้ยกลับไปแล้วนิ้งกลับไปแล้วอยู่กลางอยู่กลางมันอยู่กลาง
เออ คุณนิ้ง ได้อยู่ได้อยู่พี่เบิร์ดออกได้เลย
นิ้งมีไฟวิวไหม
พี่ออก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 
โอเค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 2 วิ2 วิ2 วิ
ได้แล้ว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 
คุณนิ้งคุณนิ้ง
สวย
ขอบคุณค่ะ
โอเคคุณนิ้งแวะมาส่ง
ส้มครับ
เครื่องไหนวะเนี่ย
แดงส้มด้วย
แตกใหญ่ แตกใหญ่ก็ได้
สุสานครับ
ก่อนแตกใหญ่ก่อนแตกใหญ่
อุ้ยแกะจริง
อ่ะ
ชื่อโกดแบนเอาแกะจริง
สุสานเครื่องรอครับ
เออ อ้าวอิงอยู่นี่เหรอโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ ทำอะไรให้
ขอบคุณค่ะของเจส้มนะ
อิง ทำไปละ <laughs> ไปละขอให้อิงโชคดี
เฮ้ยเขาหาหนู
เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้
วิ่ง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 
เจอด้วยว่ะโคตรจะเอาเรื่องเอาราว
ผมยังไม่ได้เข้าเครื่องเลยครับแป๊บนึงครับ
อยู่กับหนูอยู่กับหนู
ไป เครื่องมันเครื่องมันเครื่องอิงซี่ลืมเปิดไมค์ อิงซี่เนี่ยพี่บอกแล้วบิวเขาไปนินทามึงอะ แล้วเขาก็ปิดไมค์
เปิดไม่ได้ อ้าวหนูลืมเปิดไมค์เหรอ
เหมือน
อ่ะเห็นไหมล่ะบิวมึงเชื่อกูยัง โธ
เหมือนกันเหมือน่กัน เหมือนกันแหละพี่เหมือนกัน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 
ผมยังไม่พูดอะไรเลย
เหมือนกับที่ผมทำเมื่อกี้เลยหยอกหยอกหยอก
ไม่ ไม่น่าดึงแล้ว
<laughs>
โคตรแย่เลย
กดแย่
มันไม่เห็นไอเนี่ย
แย่
มันไม่เห็นกง แย่แล้ว
เชี่ย
สู้เขาหน้าตาบอด
ไหวอยู่แล้ว
อุ้ย
คุณนิ้งจู้จู้
อุ้ย อุ้ย
คุณนิ้งจู้จู้คุณ
อุ้ย
สบาย
นิ้งจู้จู้
รู้เปล่าว่าเชียร์เท่ากับแช่ง
<laughs>
ไม่จริงคนคิดในแง่ร้ายเท่านั้นล่ะ
เขามีแต่ให้เราเท่ากับแช่งอันนี้เชียร์เท่ากับแช่ง
อะไรวะ
แล้ว
สวัสดีนะครับ
เกมนี้ เกมนี้เชียร์เท่ากับแช่งครับ อุ้ย
อุ้ย
ตีแน่เสร็จหนึ่งเครื่อง
เอาเด้นี่บอกแล้วอย่าให้เล่นตาบอดขอร้องไอ้น้อง
เอ อ
สองเครื่องไปดีครับ
เออสองเครื่องแล้วคุณนิ้งสวัสดีครับ
โอ้โห แบบนี้เอามาสัก10 เครื่องไปเลยดีกว่าครับเอามาสัก10เครื่องเลย
ต้องวีรีโบทครับ เออ
อย่าให้ได้จุกครับ
อย่าให้ได้จุ้งนะครับนน สรุปเขาล้มจริงเราขำ
<laughs>
คุณ
60 วิมาตรฐานครับบิสนิงครับทำได้ดีครับ
ครับว่าไงครับ
เครื่องที่3จะเสร็จแล้วครับ เอ้ย มันก็เอาเราเรื่องเกินนะ
เฮ้ยคุณนิ้งคุณนิ้งคุณนิ้ง เฮ้ยคุณนิ้งคุณนิ้งคุณนิ้ง
จ๋าจ๋าจ๋า
คุณนิ้งอยู่ไหนวะ
อยู่นี่จ้า
อ้าว
ใครปั่นตรงไหนบ้างครับ
น้องปั่นหน้าประตูโบสถ์ครับพี่โบสถ์เล็ก
<laughs>
โอเคโอเค
แกะยังไล่อยู่นะครับ
ครับผม
เออสาบไปหนึ่งรูปเดินตามแล้วนะครับคุณนิ้ง
ตามไกลๆตามไกลๆตามไกลๆเลี้ยวไปแล้วนิ้งเลี้ยวซ้ายตามไปแล้ว
วันนี้เล่นสุสานได้ครับผมถอนเก้าอี้เกือบหมด
กง ว้าวเฮ้ยนี่มันทีมเวิร์กดิว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันทีมเวิร์กดิว่า
ทีมเวิร์คคือ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะ ดีว่ะ ได้ปั่นชิวๆเว้นตรงกลางบทใหญ่ แต่หัวมันเท่ดีเหมือนกันนะ100 บาทเนี่ย แล้วก็มีปลาวานด้วยนี่มัน skin หรือมันจะเป็น skin ของเราวะทุกคนอุ้ยระเบิด มีปลาวานด้วย โอ้ยเครื่องเกิน1เครื่องไม่เป็นไรปั่นเถอะ
ไม่เกินนะพี่
แหละ
ใคร
เกินดิ
พับช้า
ไม่เกินไม่เกินพี่
เกิน ไม่เกินพี่หนูกับคุณบิวปั่นด้วยกัน
นี่ไง อ๋อมาด้วยกันโอเคโอเค
เออเดี๋ยวอิงไปช่วยมั้ง
ได้
เฮ้ยเอาว่ะ
มั่นใจไหม
ได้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 มั่นใจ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 
คุณนี้เขาขอช่วยเลยนะ
โน่นไปโน่นไปช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนู้น
เอาพี่เบิร์ดย้ายเก้าอี้กูว่าแล้ว
ไป ช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนู้นไปช่วยตรงนู้น
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้สอง
ครับ
99 9 9 9 9บิวรอจุดนะบิวรอจุดนะเดี๋ยวพี่ไปซับ
ผมบัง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 
99แล้วนี่ 99แล้ว
เออคอนเทนต์คอนเทนต์ได้คอนเทนต์
พี่ตีหนูหน่อยพี่ตีหนูหน่อย
ไม่ ธรรมดาชีวิตมันจะเหงาเกินไป
เออ
ขอบคุณนะพี่
เขาเรียกว่าเพิ่มอรรถรส
จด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 โอเค
เออ
สามสามใช้ไปแล้วสามสามอ่ะเดี๋ยวสามใบ
แม่นี่แน่
ไปแล้วครับอยู่กับหมู่ครับผมไปอยู่แล้วครับ
เขาตามไปแล้วนะครับ ตามอิงซี่ไปเดี๋ยวเปิดประตูนี้
ผมไปด้วยครับ ผมว่ามันมีอะไรแปลกๆพี่
ผมเปิดประตูนี้ให้ครับ
คุณนิ้งคุณนิ้งสุดเออ
สวัสดีครับ
ทำไมนะ
เย้
เดี๋ยวพี่ย้ายนะอิงเดี๋ยวพี่ย้ายเดี๋ยวพี่ย้ายเดี๋ยวพี่ย้าย
เจอแต่กระโปง
ทีมทีมเวิร์คครับทีมเวิร์ค
โหชิบหายละ
เขาเอามาหน้าประหน้าพรมแดงครับ
ต้องออกว่ะ
อยากย้ายจังเลย
เดี๋ยวมันโกงอยู่มันโกงอยู่มันโกง
พี่ย้ายหน่อยพี่ ย้ายให้หนูไปอยู่ไกลๆอะ
อิงประตูบ้านพี่เปิดละ
ช่วยหนูด้วย
ดีแล้วคุณดีแล้วคุณนิ้งโอ้โหดีกว่า
<laughs>
โอ้โหเสียวแวบ
พี่
อะไร
ไม่ผมกล่าวไว้ว่าน่าจะต้องมาแน่ๆแม่งมาจริง อ้าวสองคน
พี่เบิ
สองคนพี่น้อง
ร์ด
เอายังไงเอาจะยังไง
สองคนพี่น้อง สองคนพี่น้องเอาไงดี
เอาจะยังไงพี่ออกเถอะ
ยังไงดียังไงดี
โอ
พี่เบิร์ดออกก็ได้พี่เบิร์ดออกก็ได้
้ ย โอ้สองคนนั้นไม่รอช่วยเลยอ่ะ
พี่
พี่
มี passive นะ
โอ้ยเย่เวอร์
พี่มี พี่ช่วยได้ดีกว่าพี่มี passive แล้วกูมีไทยด้วย
แต่ ว่ามันก็เช็ดเลือดทันทีไงพี่
แต่พี่มีไทย
พี่หัวใจ
อะไร
เออพี่ก็มีไทย
ผมมีไทยคุณอิงประตูไหนก็ได้ไปเลย
ใช่ใช่พี่มีไทย
อ้าวแม่งก็เทไปอีกทาง
passive เด้ง
พี่แกล้งหนูแบบนี้เลยเหรอ
อิงไปวิ่ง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 
เออดอก
วิ่ง
คุณนี่ออกประตูคุณนี่ออกประตู
เอ้า
วิ่ง วิ่งเร็ว10 วิ
9 8 7
เร็ว
5
มันต้องเร็วกว่านี้
4
มันต้องเร็วกว่านี้
2
เร็ว เร็วแล้วกูล่ะแล้วฉันล่ะ แล้วฉันล่ะ รอดอยู่
ล้มเลยโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่โคตรเท่
เหนื่อยว่ะ